สวัสดีครับปา Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พาท่านผู้ชมมารับฟังการเปิดราคานะครับ ควายคอกนี้ เห็นบอกว่าเปิดราคากันยกยกเลยนะครับ ยกยกคอกเลยนะครับ มีทั้งหมด แปดชีวิตนะครับ วันนี้ก็
แล้วแกนั่นมันนี่
อ๋อครับครับ อ่าแปดชีวิตเดี๋ยวให้ลุงไป ไปย้ายแม่นุ่นมานี่ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาตลอดนะครับ อ่าก็อย่าลืม อ่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าปาย Channel ชัยมงคลก็อัพ อ่าคลิปลงทุกวันเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดราคา อ่าหรือว่าแหล่งควายที่สวยๆนะครับ อ่าแล้วก็ เอามาล่ามไปละ
ทำไมร้องทำไม
เดี๋ยวเขาไปพูดคุยกับลุงลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
อ่าขอแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมชื่อสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์ครับบ้านอยู่หนองเห็ดหมู่ห้า ตำบลพวงสองนาอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้ จะเปิดราคาเนาะเปิดราคา
ครับก็ ลองลองกันดูลอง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 กันดู
ลองลองกันดูเนาะ อ่า อยู่ทั้งหมดเนี่ยมีมีกี่ตัวนะครับลุง
แปดแปดชีวิต
แปด แปดชีวิตเนาะ เอ่อแม่นี้ก่อนลุง แม่เนี้ย มีลูกได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
อ่านี่มันข้อที่สองข้อตัวตัวตัวแรกตัวนี้
อ๋ออันนี้คือลูกของแม่นี้
อ่า ครับ
นะครับอันนี้คือน้องเขา
ครับนี่คือน้องเขา
แล้วอยู่ในท้องมีอีกไหมในท้องเนี่ย
ในท้องผสมแล้ว
ผสมกี่วันละ
มันประมาณเข้าสองเดือนนั่นแหละ
อืมเอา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 สายอะไรเข้านะ
เพชรอุดม
เพชรอุดมอยู่ในท้องนะเพชรอุดมสองเดือนแล้วใช่ไหม
เพชรอุดม สองเดือนละสองเดือน
ติดแล้วเนาะ
ติดแล้วติดแล้ว
อ่า สูงประมาณ
ประมาณร้อยห้าสิบห้ามั้งไง
ตัวนี้
ไม่ถึงมั้ย
ไม่ส่วนสูงของแม่นี่นะ
เออ
ไม่ถึงนะครับน่าจะประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ครับเนี่ย
ประมาณนั้นนะนะ
เออร้อยร้อยสามสิบครับ
ประมาณ ไฟเล็ก
อ่า อันนี้คือลูกเขานะเพศ เพศเพศผู้เนาะอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ๆเป็นผู้เป็นผู้
ถึงปียัง
ยังยังแปดเดือนเก้าเดือนนี่เนี่ย
ยังใช่ไหม อืมแปดเดือนนะครับ
แปดเดือน แปดเดือน
ก็เป็นควายสายบ้านเนาะสายบ้านนะครับ
เอาสายบ้านสายบ้าน
แล้วตัวนี้อีกลุงตัวนี้อีกมามา
แต่ตอนนี้ซื้อมา ซื้อตอนนี้ซื้อมาได้ห้าหกเดือนแล้ว ซื้อมาหกเดือนซื้อมา
ตัวนี้ก็เป็นเป็นเพศเมียหรือเพศผู้เนี่ย
เป็นเมีย
เป็นเพศเมียนะอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณ เจ็ด หกเดือนกว่าๆเลย
อืม ส่วนสูงก็น่าจะร้อยสามสิบได้อยู่ครับ
ครับ
เป็นควายสาวอยู่เนาะ
ควายสาวควายสาวยังไม่มีลูก
ท้องยังครับเนี่ยยังเนาะ
ยังยังยังไม่เป็นสัตว์เลยนะ
อืม อืมเป็นเพศเมียนะครับ
ยังไม่เป็นสัตว์เลย นะนะ อ๋อ เป็นเมีย บึกบักตัวเนี้ย
ครับ อันนี้คือลูก
อ่าลูก
ลูกของแม่นี้นะครับเป็นเพศเมียอันนี้กี่เดือนครับลุงเนี่ย เว้ยตกใจ เพศเมียกี่เดือนนั่นน่ะ
อันนี้ อันนี้วันที่สิบหกจะถึงเนี่ยสามเดือน
อ๋อวันที่สิบหก
ครับ
อ่ามีนาครบสามเดือนนะครับ
ครับ
อันนี้คือพี่เนาะ
อันนี้พี่
อันนี้คือน้องนะครับอันนี้คือแม่แล้ว
รู้
แล้ว
ตอนนั้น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 ควายสาวเลยยังได้ได้ขวบมั้ย
แม่นู้น อันนี้ขวบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เออ เป็น
เป็นเมีย
ขวบเป็นเป็นเพศเมีย เป็นเป็นควาย เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นควายแคะหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
แต่ถ้าเป็นควายแคะเนี่ยคนหากันเยอะอยู่นะลุงนะ
เออ
เนี่ยเพราะว่า
ก็ดูลักษณะที่เนี่ยเตี้ยล่ำ
ดูลักษณะมันจะเตี้ยเตี้ยล่ำล่ำ
เนี่ย
<laughs> เออมีคนถามว่าเออไปเจอควาย เตี้ยเตี้ยแค่แคะมีไหมแต่ลักษณะอย่างนี้ผมว่าเออมันใช่หรือเปล่าเนี่ย
นะ ใช่มันต้องใช่นะ
<laughs>
เดี๋ยวเรายอยาลูกอ่ะ
เออเออ นะครับอันนี้ก็ อ่า แค่สงสัยอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นแม่
แม่แม่แม่จะนอน
อ๋อ จะออกทุยเนาะ
เอาทุย
ลูกก็ทุยแม่ก็ทุยแล้วอยู่ในท้องมีไหมครับ
มีห้าเดือนแล้วนะ
มีห้าเดือนแล้วเนาะเอาสายไหนใส่เข้าไปครับ
เอาเอามัน มันต้องดูนะมันก็ เพชรเพชรอุดมเหมือนกันนั่นแหละ
เพชรเพชรอุดมติ
ครับมันมันโลภอยู่ที่บ้านผมกัน
อืม ลูกได้อายุได้กี่เดือนแล้วครับ
ไอ้นั่นก็ไม่ต้องแปดเดือนแล้วนะ
อืมแปดเดือนนะครับ
เก้าเดือนนะประมาณเก้าเดือน
เป็นเพศเป็นเพศ
ผู้
เป็นเพศผู้เนาะ
อ่า
แม่ก็ท้องกี่เดือนแล้วนะ
ห้าเดือนแล้วนะ
แม่ห้าเดือนแล้วส่วนสูงก็ประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ครับ
เนาะ
ได้อยู่ร้อยสามสิบได้อยู่
แล้วก็มีไอ้นนตัวนึงไอ้นน นนก็เลี้ยงมาห้าเดือน เกิน เอามาถ่ายรูปเล่น สวยๆหล่อๆ
อันนี้ก็ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ อายุประมาณ
ประมาณ นั้นเก้าเดือนนะ
เก้าเดือนยังไม่ถึงขวบเนาะ
ยัง
ตัวนั้นก็ยังไม่ถึงขวบ
ยังยังควายรุ่นเดียวกัน
นะครับ อืม คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือทั้งหมดเนี่ยมีแปดชีวิตนะครับ ตัวนี้เพศเมีย นะครับทั้งหมดมีเพศผู้อยู่กี่ตัวครับลุง
สามสามตัว
สามตัว หนึ่งสองสามนะครับนอกนั้นจะเป็นเพศเมียหมดเลย ก็จะมีแม่ใหญ่อยู่แม่นู้นนะครับ แล้วก็แม่ทุยแม่นี้นะครับท้องอยู่ทั้งสองตัว อ่าทั้งหมดนี่แปดชีวิตอ่ะลุงครับ จะเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็ลองไว้ยี่สิบสองหมื่น
ยี่สิบสองหมื่นนะครับ
<laughs> ลองไว้งั้นนะ
อ่าลองไว้ยี่สิบสองหมื่นนะครับแปดชีวิตนะครับท่านผู้ชมท่านไหนก็ สนใจแล้วก็ให้โทรมาที่เบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าห้า แปดสี่เก้าสองเจ็ดสามสาม
ครับลุงชื่อลุงสวาทนะครับ
สวัสด อ่าทางสวัสด
โทรมาพูดคุยกับลุงสวาทได้นะครับอันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
สวัสดศรีสวัสด หนองจุมเห็ด
หนองชุมเห็ดนะครับหมู่ที่
หมู่ห้า
หมู่ห้านะครับหนองชุมเห็ด
ตำบลพวงสองนาง
พวงสองนางครับ
อำเภอสว่างอารมณ์
สว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ
อุทัยธานี ครับ
นี่คือพิกัดนะครับผม
อ่า
แปดชีวิตอยู่นี่นะครับ อืมเปิดไว้ที่ยี่สิบสองนะครับตัวผู้ตัวผู้แล้วก็ตัวผู้นอกนั้นเป็นตัวเมียหมดนะครับ
เมียห้าตัว
ตัวเมียทั้งหมดห้าตัว
เมียห้าตัวตัวผู้
เปิดไว้ที่ยี่สิบสอง อ่า
ลูกในท้องอ่ะมีสองชีวิตอ่ะ
ครับลูก ลูกในท้อง ลูกในท้องกี่เดือนนะลุงตัวนั้น
นั่นสองเดือนนี่
สองเดือน
นี่ห้าเดือน
อันนี้ห้าเดือนแล้วนะครับ
ตัวนี้ยังไม่เป็นตัดเนี่ยบึกกึก
ตัวนี้เป็นแม่สาวก็ก็น่าจะ อ่าอีกไม่นานคงจะเป็นสัตว์แล้ว
นะเพราะว่าสิบแปดเดือนเป็นนี่ยังไม่ถึงแล้วเนี่ย บานโตเร็ว
ครับ
วันนี้โตเร็ว
เลี้ยงมา กี่เดือนแล้วนะลุงตรงเนี้ย
มัน ตอนนั้นก็เลี้ยงไปขายไปก็ขายแล้วแต่ชุดนี้จับมาใกล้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 เคียงกันนะอยู่ในปานประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละนะ
อืมเลี้ยงไปก็หกเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
อ่าไปหกเจ็ดเดือนแล้ว
อืม แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเลี้ยงหลายอย่างเนาะ
อ่า
ที่เลี้ยงเลี้ยงอยู่นี่ก็มีอะไรมั่งลุงที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
มีหมู
มีหมู
มีหมูกับควายนี่เนี่ยแต่อยู่สอง
อืมมีหมูกับควาย
สองตายาย
ครับ
ยุ่งจะเริ่มยุ่ง
<laughs> เริ่มยุ่งแล้วเนาะ
<laughs>
เออ
เริ่มยุ่งแล้วพวกบ้านดีป่วยๆอ่ะที่
แล้วยางอะไรก็ต้องกรีดด้วยเนาะใช่ไหม
ยางของวิชาของผมเนี่ยป่ายางนั้นเนี่ยมันตายหมดจ้ะโละเพิ่งโละปีนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับครับ
ตายหมดปลูกอยู่ไปเนี่ยนะ
อืม ครับ
ตายหมด อันนั้นเหลือของวิชาเหลือหน่อย
ครับเอาละครับท่านผู้ชมถ้าสนใจนะครับก็โทรมา อ่าที่อ่าลุงสวาทนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะ อ่าทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ